สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้เรื่องหลักการคิดเงินสะสมชราภาพนะคะ ว่าเงินสะสมชราภาพมากกว่าหรือน้อยกว่าเงินที่ผู้ประกันตนจ่ายนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเงินสะสมเข้ากองทุนชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ที่ฐานค่าจ้างตั้งแต่ 15,000 บาทนะคะว่ามีเงินสะสมแต่ละปีกี่บาทนะคะ ก่อนอื่นขอทบทวนอัตราเงินสมทบให้กับผู้ชมหรือสมาชิกที่ยังไม่ได้เข้าไปชมในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าอัตราเงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่ายในแต่ละเดือนคิดที่ 100% นะคะ เราจะส่งเงินสมทบเข้าไปที่ 5% หรือ 5 บาทนะคะ และก็ได้รับเป็นค่าจ้างอยู่ที่ 95 บาท ในเงิน 5 บาทนี้เราก็ส่งเข้ากองทุนว่างงาน 0.5 บาทนะคะ กองทุนประสบอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพตายและคลอดบุตรอีก 1.5 บาทนะคะ แล้วก็สมทบเข้ากองทุนชราภาพและสงเคราะห์บุตรของเราอีก 3 บาท ซึ่ง 3 บาทนี้เราจะได้รับคืนนะคะ ในรูปแบบของบำเหน็จหรือบำนาญนะคะ ในกรณีที่เราส่งประกันสังคมที่ฐานเงินเดือน 15,000 บาทนะคะ เราก็จะต้องนำส่งประกันสังคม 750 บาท เราจะได้รับค่าจ้าง 14,250 บาท ใน 750 บาทนี้ เราก็แบ่งเข้ากองทุนว่างงาน 75 บาท กองทุนประสบอันตรายเจ็บป่วยนะคะ ทุพพลภาพตายและคลอดบุตรอีก 225 บาท และก็เข้ากองทุนชราภาพเราอีก 450 บาท ซึ่ง 450 บาทเราก็ได้รับคืนนะคะ อีก 300 บาทเราก็เข้ากองทุนแล้วก็ใช้ในกรณีที่เราเบิกสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ต่อมาเราก็มาดูอัตราสมทบที่นายจ้างจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ สมมติมีเงินที่ 100 ที่ต้องจ่ายลูกจ้าง นายจ้างก็หักไว้จ่ายประกันสังคม 5 บาท แล้วก็จ่ายคืนเราให้กับเราในรูปแบบของค่าจ้างอีก 95 บาท และนายจ้างต้องนำเงินอีก 5 บาทมาจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อแบ่งเป็นเข้ากองทุนว่างงาน 0.5 บาท เข้ากองทุนประสบอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพตายและคลอดบุตรอีก 1.5 บาท และก็สมทบเข้ากองทุนชราภาพและสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตนอีก 3 บาทนะคะ ถ้ากรณีที่นายจ้างจ่ายเงินสมทบ 15,000 บาท นายจ้างก็ต้องหักไว้นำส่งประกันสังคมอีก 750 บาท จ่ายให้เรา 14,250 บาทนะคะ แล้วก็จ่ายเพิ่มอีก 750 บาท เพื่อเข้ากองทุนแต่ละกองทุน โดยเราก็จะมีเงินสะสมกองทุนชราภาพบวกเพิ่มอีก 450 บาทจากของตนเองนะคะ ต่อมาเราก็มาเปรียบเทียบเงินสะสมเข้ากองทุนที่ผู้ประกันตนจ่ายในฐานเงินเดือนที่ 15,000 บาทนะคะ เราก็จ่ายไป 750 บาทนะคะ แล้วก็นายจ้างจ่ายไปอีก 750 บาทเข้าแต่ละกองทุนนะคะ เราก็จะมีเงินสะสมชราภาพอยู่ที่ 900 บาท ทั้งในส่วนของเรา 450 บาท และก็ส่วนของนายจ้าง 450 บาทนะคะ ส่วนต่างของเงินสมทบนะคะ เราก็จะมีเงินบวกเพิ่มมาอีก 150 บาท นอกเหนือจากที่เราจ่ายประกันสังคมในแต่ละเดือน ในฐานเงินเดือนที่ 15,000 บาทนะคะ ต่อมาเราก็เปรียบเทียบเงินสะสมเข้ากองทุนชราภาพ กับเงินที่ผู้ประกันตนจ่ายสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีฐานเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาท โดยกองทุนชราภาพนี้จะเริ่มนับ 31 ธันวาคม 2541 นะคะ โดยเมื่อเราส่งจนครบ 5 ปีเราก็จะต้องจ่ายเข้ากองทุนนะคะ ก็คือจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคม 45,000 บาท แต่เราจะมีเงินสะสมชราภาพอยู่ 54,000 บาท ซึ่งก็จะมีเงินบวกเพิ่มมาอีก 9,000 บาทนะคะ ในกรณีที่เราส่งครบ 10 ปี เราก็ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคม 90,000 บาท เราจะมีเงินชราภาพสะสมอยู่ที่ 108,000 บาท แล้วก็จะได้บวกเพิ่มมาอีก 18,000 บาทนะคะ อันนี้ปีในที่นี้หมายถึง 12 งวดนะคะ ต่อมาในกรณีที่เราส่งครบ 15 ปีนะคะ เราก็ต้องจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคม 135,000 บาท มีเงินสะสมชราภาพอยู่ 162,000 บาทนะคะ ก็จะมีส่วนต่างอยู่ที่ 27,000 บาท ในกรณีที่เราส่งครบ 20 ปี เราก็ต้องจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 180,000 บาทนะคะ ก็จะมีเงินสมทบอยู่ที่ 216,000 บาทนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 36,000 บาทนะคะสำหรับเงินสะสมนี้เราสามารถตรวจสอบได้ที่ไหนนะคะ เราก็เข้าไปที่ระบบฐานข้อมูลผู้ประกันตนนะคะ คลิกเข้าสู่ระบบ คลิกรหัสผ่าน คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดผู้ประกันตนต่างๆนะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูเมนูการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นว่าในแต่ละปีเรามีจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนนะคะ เท่าไหร่ เงินสมทบของนายจ้างเท่าไหร่ ยอดรวมรายปีที่เราจะมีเงินสะสมในกองทุนชราภาพของเราในแต่ละปีเท่าไหร่รวมแล้วเท่าไหร่ ซึ่งเราก็จะสามารถรับไปในรูปแบบของบำเหน็จหรือบำนาญนะคะ ซึ่งณปัจจุบันยังเลือกไม่ได้ว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญขึ้นอยู่กับการทำประชาวิจารณ์และแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมก่อนนะคะ ว่าจะสามารถแก้ไขได้ไหมนะคะ ในส่วนของเงินสมทบของรัฐก็ไม่ได้กล่าวถึงนะคะ ว่าได้อัตราร้อยละเท่าไหร่ เพราะเรายังไม่สามารถตรวจสอบในระบบฐานข้อมูลผู้ประกันตนได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ เงินสะสมชราภาพของผู้ประกันตนที่ฐานเงินเดือน 15,000 บาทนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตามเราจะมาเปรียบเทียบกันว่าในกรณีที่เรารับบำนาญนะคะรับไปแล้วกี่ปีถึงจะคุ้มกับเงินสะสมชราภาพที่เราจะได้รับนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ